หนึ่งในกาวตะปูที่เหมาะสำหรับใช้ซ่อมแซมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆภายในบ้านยี่ห้อหนึ่งโดยกาวตะปู 3M ได้รับความนิยมอย่างมาก ใช้งานง่ายเพราะแถมหัวบีบแบบปลายแหลมมาให้ มีคุณสมบัติในการยึดเกาะสูงใช้ได้ทุกสภาพพื้นผิวไม่ว่าจะเป็นคอนกรีต แผ่นไม้ แผ่นอลูมิเนียม ป้ายเหล็ก ผนังครัวหรือกระเบื้องภายในห้องน้ำจะใช้ติดราวเหล็กในห้องน้ำกรอบรูปขนาดใหญ่ภายในห้องรับแขกหรือติดที่ชั้นวางของเล็กน้อยภายในครัวก็ทำได้ ไม่ทำให้พื้นผิวเป็นคราบและไม่มีกลิ่นเคมีรบกวนอีกด้วยครับ BOSNY SOLVENBASE เป็นกาวตะปูสูตรน้ำมันเนื้อสัมผัสของกาวเป็นสีน้ำตาลอ่อน เนื้อเข้มข้นส่วนผสมของน้ำยางพารา ใช้งานง่าย แห้งไวไม่ต้องรอนาน เหมาะสำหรับงานช่างทั่วไปประเภทการติดตั้งวัสดุยึดเกาะทั้งภายในและภายนอกอาคาร สามารถยึดเกาะได้หลายสภาพพื้นผิว ทั้งพลาสติก เซรามิก อลูมิเนียม และโลหะแนะนำให้ทำความสะอาดพื้นผิวให้ปราศจากสิ่งสกปรกและฝุ่นก่อนใช้กาวตะปู จะช่วยให้ประสิทธิภาพของกาวติดแน่นดียิ่งขึ้นและหลุดออกยากครับ Sealant Fix Pro รุ่นนี้เป็นกาวตะปูเนื้อสัมผัสแบบน้ำไม่มีสี ไม่มีกลิ่นเคมีเนื้อกาวไม่ทำลายให้สภาพพื้นผิวเดิมเสียหาย สามารถยึดเกาะได้หลายพื้นผิวเช่น กระจก คอนกรีต กระเบื้อง ไม้ เซรามิก เป็นต้น เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งภายในและภายนอกอาคาร ช่วยทุ่นแรงให้งานติดตั้งหรือซ่อมแซมง่ายดายมากยิ่งขึ้น ประสิทธิภาพของการยึดเกาะค่อนข้างสูง ไม่หลุดออกง่ายๆกันน้ำกันเชื้อราและทนต่อความร้อนทั้งยังรองรับน้ำหนักได้หลายสิบกิโลกรัมครับ สำหรับกาวตะปูสูตรน้ำมันจาก TOA เป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับการนำไปใช้กับงานก่อสร้างและงานซ่อมบำรุงที่ต้องการแรงยึดเกาะสูง ซึ่งข้อดีของรุ่น Fast Bond คือสามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งและแนวดิ่ง แห้งไวภายใน 24 ชั่วโมง และให้ประสิทธิภาพในการยึดเกาะเต็มที่หลังผ่านไป 48-72 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความหนาของกาวที่ใช้ ทนต่อสภาพอากาศความร้อนและแสงแดดทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร แนะนำให้ใช้งานร่วมกับปืนยิงกาวจะช่วยให้งานมีความแม่นยำและเรียบร้อยมากขึ้นครับ กาวตะปูจาก PATTAX รุ่นนี้เป็นสูตรน้ำแห้งไวรองรับน้ำหนักได้เยอะ สามารถนำไปใช้งานกับหลากหลายพื้นผิว เหมาะกับงานก่อสร้างหรือซ่อมแซมภายในบ้าน อย่างการติดตั้งคิ้วบัวไม้ที่พื้นหรือฝ้าเพดาน ติดตั้งราวเหล็กในห้องน้ำโดยที่ไม่ต้องใช้น็อตตะปูหรืองานติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ ใช้งานง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้เวลารอเซตตัวนาน ประหยัดเวลา อีกทั้งยังมีความทนทานสูงไม่หลุดออกง่ายๆ ไม่มีกลิ่นของสารเคมีรบกวนใจปลอดภัยต่อระบบทางเดินหายใจและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด